สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็พามาชมนะคะ ข้าวสวยๆนะคะ อยู่ในแปลงนานะคะ ก็วันนี้ก็เหตุที่มาถ่ายทำให้พี่น้องดูก็เพราะว่ามีคนบอกว่าเอาปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะคะ มาใส่ข้าวมาใส่แปลงนาแล้วมันจะ เกิดหญ้าเยอะนะคะ มันจะมีหญ้าเพราะว่า วัวกิน เมล็ดหญ้าเข้าไปแล้วมันก็จะขับถ่ายออกมา นี่ค่ะจะพามาดูนะคะ ไม่จริงเลยค่ะพี่น้องคะไม่จริงเลยนะคะ เพราะว่าหญ้าที่เราเอาให้กินไม่ใช่หญ้าที่จะแก่จัดขนาดนั้น พอที่จะ มีเมล็ดพันธุ์นะคะ เพื่อที่จะมางอกในทุ่งนานะคะ นี่คือเป็นแปลงข้าวที่ เราใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกก็คือ หลังเก็บเกี่ยวนะคะเราก็ทำความสะอาดขี้วัวขี้ควายนะคะขี้วัวออกมาจากคอก เราก็มาเทเทเทกองนะคะ เป็นจุดเป็นจุด กระจายไปทั่วแปลงนานะคะ หลังจากนั้นพอฤดูฝนเราก็ไถกบก่อนหว่านนะคะ ไถกบขี้วัวขี้ควายก่อน แล้วก็ พอสักพักหนึ่งก็ ไถอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยหว่านข้าวนะคะ ปรากฏว่างามนะคะ ข้าวงาม ข้าวงามแล้วก็ไม่มีหญ้านะคะ การที่หญ้าเยอะไม่เยอะอยู่ที่ช่วงที่เราหว่านว่ามีฝนไหมถ้าฝนน้อยฝน หว่านในช่วงที่ฝนไม่ค่อยมีมันจะหญ้าเกิดขึ้นเร็วนะคะ แต่ถ้าเรา หว่านตรงช่วงที่ฝนพอดีนะคะ ก็จะไม่มีหญ้านะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่มีนะคะก็ ประเด็นนี้ตัดออกไปเลยนะคะ เอาใส่เลยนะคะ ใส่ นาข้าวยิ่งดีนะคะ พี่น้องขายิ่งดีนี่คือทำให้เป็นตัวอย่างแล้วนะคะทำให้เป็นตัวอย่างแล้ว แล้วก็ประหยัดด้วยประหยัดปุ๋ยหมากนะคะ ปุ๋ยเร่งผลเร่งดอกนะคะ ตัวนี้คือเราใส่แต่ปุ๋ยเร่งใบตอนหลังหว่านแรกๆนะคะ2 ครั้ง หลังจากนั้นพอข้าวออกรวงนะคะ เราไม่ได้หว่านปุ๋ยเร่งหมากเร่งดอกเลย เห็นไหมคะพี่น้องคะดูนะคะ ข้าวนี้รวงใหญ่นะคะ ก็คือ ได้ผลผลิตเป็นอย่างดีนะคะนี่ค่ะ มีแต่ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ มีแต่ปุ๋ยขี้วัว เพราะฉะนั้น คำพูดที่ว่าเอาขี้วัวนะคะ หรือขี้ควายมาใส่แปลงนาแล้วหญ้าจะเกิดเยอะ วันนี้เราทำให้เห็นแล้วนะคะว่าไม่จริงนะคะ เอาใส่เลยใส่เยอะๆนะคะ มันจะได้ข้าวงามๆจะได้มีผลผลิตที่ดีนี่เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะพี่น้องค่ะแปลงนี้ของเก๋เองนะคะ สวยงาม นี่จ้ะ